จากนนทบุรีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปภาคอีสานกันต่อ
ค่ะ
นะฮะอันนี้ม่วนซื่นจริงๆนะฮะเดี๋ยวพาทุกท่านไปดูที่นี่วิถีชุมชนเป็นชุมชนต้นแบบบ้านหยาดฟ้าที่จังหวัดยโสธรครับท่านผู้ชมฮะคือจุดเด่นที่นี่นะฮะถ้าพูดถึงชุมชนบ้านหยาดฟ้านะฮะก็คือที่เนี่ยเขาจะทำมาลัยข้าวตอกครับท่านผู้ชมฮะซึ่งหลายคนเนี่ยบอกว่าไปเที่ยวภาคอีสานจะมีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจบ้างนี่เมื่อกี้เราเห็นละมาลัยข้าวตอกที่เขาจะเอาไปประดับนะส่วนใหญ่ที่วัดเนี่ยเขาก็เอาไปใช้กันนะครับท่านผู้ชมฮะซึ่งงานนี้นะฮะทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนะคุณชาญชัยสอนศรีวิชัยนะฮะก็มาร่วมในงานพร้อมทั้งท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมมาร่วมในกิจกรรมนะฮะกิจกรรมที่ว่านี้เนี่ยก็คือเที่ยวชุมชนยนต์วิถีชุมชนคนทำอะไรข้าวตอกนะครับท่านผู้ชมฮะก็เรียกว่าไปถึงพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะฮะก็ต้องนุ่งสิ้นนั่งสาดตักบาตร5วัดนะครับท่านผู้ชมฮะก็เริ่มต้นนี่
ค่ะ
ท่านปลัดหญิงของเรานะฮะปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับ ก็เริ่มต้นนี่เห็นไหมเขามีตักบาตรด้วยนะครับ
อืม
ตักบาตรข้าวตอกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นั่งรถพ่วงข้างเนี่ยไปท่องเที่ยวเลยนะครับนี่อย่างนี้เขาเรียกว่ารถอะไรนะ
ค่ะ
ถ้ารถแบบบ้านๆอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะ ซาเล้งไม่ใช่
ไม่ใช่ซาเล้งมันต้อง3ล้อดิ
สามล้อเนาะมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
แต่อันนี้ ก็เรียกแบบมอเตอร์ไซค์อีแต๊กไหมอีแต๊กด้วยไหม
อีแต๊ก พ่วงข้างเขาเรียกพ่วงข้างอีแต๊กนี่เหมือนอีแตนไหม
อ๋ออย่างนี้เรียกพ่วงข้างเนาะ
อยู่ในทุ่งนาไหมคุณ
อ๋อ
อ๋อ
เราก็เรียกไม่ถูกอาจจะเรียกแบบง่ายๆก็คือมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะฮะแล้วก็ไปเที่ยวแต่ละจุดเลยนะครับท่านผู้ชมไปที่วัดกลางโพชัยที่วัดกลางโพชัยเนี่ยนะฮะก็แวะกราบสักการะพระพุทธรูปวชิระมหาชนะชัยซึ่งก็อยู่ในโบสถ์นะฮะและพระพุทธรูปปางลีลาสูง10
ค่ะ
เมตรเลยนะครับแล้วก็กราบสักการะพระครูวิจิตรธรรมพรนะฮะเจ้าคณะอำเภอมหาชนะชัยค้อวังนะครับแล้วก็ยังมีศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะนะครับท่านผู้ชมฮะ คือถ้าไปภาคอีสานเนี่ยหลายๆจังหวัดก็จะคล้ายๆกัน พระเกจิอาจารย์จะเยอะนะครับแล้วก็วัดวาอารามก็จะสวยงามนะฮะ ชาวพุทธก็มีความศรัทธาเริ่มสายที่เข้มแข็งนะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็มาเที่ยวที่นี่ทั้งทีนะครับท่านผู้ชมนี่คือความสวยงามอย่างที่ผมบอกนะฮะเขาเรียกว่ามาลัยข้าวตอกนะครับ เห็นว่าโอ้นี่เอาภาพบรรยากาศให้ดูเห็นไหมสวยไหม
โอ้ย สวยมาก
สวยนะฮะคือ จะไม่เหมือนกับที่อื่นไง
ใช่ดิ
ใช่ไหมคือถ้าเรามาที่เนี่ยบ้านฟ้าหยาดเราก็จะได้เห็นวิถีที่เขาได้ทำกันขึ้นมานะครับตัวมาลัยข้าวตอกนะครับท่านผู้ชมฮะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยอีกเพียบเลยนะครับที่เป็นการท่องเที่ยวแบบชุมชนยนต์วิถีนะครับท่านผู้ชมฮะคือถ้าพูดถึงประวัติกันสักนิดหนึ่งความสำคัญของชุมชนแห่งนี้เนี่ยเขาจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ลาวอีสานเป็นลาวอีสานนะฮะท่านผู้ชมฮะเนื่องจากในอดีตเนี่ยชาวลัวะหรือว่าละว้าลาวเหนือเนี่ยนะฮะจะมาจากภาคเหนือแถบจังหวัดพิษณุโลกนะฮะแล้วก็อพยพมายังดินแดน
ค่ะ ค่ะ
บ้านหยาดฟ้าตรงนี้ล่ะ
ค่ะ
นะฮะซึ่งอัตลักษณ์เนี่ยเขาก็นิยมแต่งกายโทนสีขาวสีขาวเนี่ยก็สื่อถึงบุญความบริสุทธิ์และเป็นสีของมาลัยข้าวตอกด้วยนะครับแล้วก็จะใช้ภาษาอีสานเป็นภาษาท้องถิ่น และในงานเนี่ยนะฮะก็จะมีประเพณีสำคัญก็คือประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก ซึ่งก็จะจัดกันในช่วงเทศกาลมาฆบูชาวันเพ็ญเดือน 3 ของทุกปีถือว่าเป็นงานประเพณียิ่งใหญ่เอกลักษณ์หนึ่งเดียวในโลกนะครับแล้วก็ได้รับการคัดเลือกจากกระทรวงวัฒนธรรมให้เป็น1ใน 16 เทศกาลประเพณีเพื่อยกระดับไปสู่ระดับชาติแล้วก็นานาชาติด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นได้เป็นอย่างดีเลยมีเสียงสัมภาษณ์นะครับเชิญครับ
ยนต์วิถีนะคะที่ชุมชนคุณธรรมบ้านฟ้าหยาดนะคะเป็นหนึ่งใน10จังหวัดนะคะที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีนะคะปี 2566 การมาในวันนี้ก็เป็นการมาให้กำลังใจนะคะแล้วก็ชื่นชมกับชาวชุมชนนะคะที่ได้รับการคัดเลือกหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะการที่ลงมาพื้นที่ในวันนี้เราก็ได้มีการให้ข้อเสนอแนะให้กับชุมชนเพื่อจะได้ไปพัฒนาต่อยอดได้อีกซึ่งถือว่าจังหวัดยโสธรเป็นหนึ่งในจังหวัดที่มีอัตลักษณ์มีความโดดเด่นและก็มีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่หลากหลายที่สามารถต่อยอดได้อีกนะคะคิดว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะชาวชุมชนคุณธรรมเองก็จะได้มีโอกาสแล้วก็พร้อมจะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะได้มาเที่ยวกันนะคะชุมชนคุณธรรมบ้านฟ้าหยาดนะคะที่อำเภอมหาชนะชัยนะคะจังหวัดยโสธรค่ะ
เนื่องจากมีสิ่งดีนะฮะแล้วก็เป็นชุมชนที่น่ารักนะครับอยากให้มาเยี่ยมเยือนนะครับโดยเฉพาะชุมชนที่ฟ้าหยาดเนี่ยพี่น้องเป็นคนมีแต่จิตเป็นใจเป็นอย่างดียิ่งนะครับแล้วก็พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับสิ่งที่สะท้อนออกมาเป็นมาลัยข้าวตอกเนี่ย ปรากฏว่าเป็นสิ่งที่ถวายเป็นพุทธบูชานะฮะก็แสดงถึงการกลั่นในจิตใจของพี่น้องชาวฟ้าหยาดเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านมาเยี่ยมที่ฟ้าหยาดเป็นชุมชนต้นแบบเนี่ยผมยืนยันว่าไม่ผิดหวังครับที่นี่ยินดีต้อนรับท่านเสมอครับ
นี่ท่านผู้ชมเอาภาพตรงนี้มาให้ดู
โอ้โฮบรรยากาศดีนะ
นี่
คุณชมวิวสวยๆอะ
ใช่ตรงนั้นเนี่ยคือแม่น้ำชีนะครับและนี่คือวิถีชีวิตท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
เขาจะมีร้านกาแฟอยู่ด้านบน นั่งจิบกาแฟมองลงไปเนี่ยเป็นวิวแม่น้ำชีแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าจิบกาแฟแลวัวข้ามแม่น้ำชี ก็คือเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเหรอฮะที่เขาเลี้ยงวัวแล้วเขาจะพาวัวข้ามฝั่งเพื่อไปกินหญ้าไง
ค่ะ ค่ะ
แต่มันเป็นน้ำที่ไม่ลึกอ่ะ
อืม
นี่มาลัยข้าวตอกหนึ่งเดียวในโลกนะครับท่านผู้ชมฮะซึ่งปกติแล้วนะ
โอ้โฮ งดงามมากค่ะ
งานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกเนี่ยนะฮะเขาก็จะจัดกันช่วงประมาณกุมภาพันธ์
ค่ะ
นะครับก็นำภาพบรรยากาศตรงนี้มาให้ได้ดูกันแต่ว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะแต่ว่าถ้าท่านอยากจะไปอยู่ในขบวนแห่มาลัยข้าวตอกที่เขาจัดเป็นเทศกาลเลยนะฮะเพราะอย่างที่บอกว่าเขาจะจัดกันในช่วงวันมาฆบูชา
อืม ค่ะ ค่ะ
วันเพ็ญเดือน3ของทุกปีนะฮะก็ต้องไปช่วงนั้นแต่ว่าถ้าอยากจะไปเที่ยวเนี่ยนะฮะอันนี้ไปเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยนะฮะบ้านฟ้าหยาดเนาะเป็นชุมชนบ้านฟ้าหยาดอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการท่องเที่ยวนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่คนต่างชาติเนี่ยชอบ
ไปเสริมรายได้ให้ชาวบ้านกันนิดหนึ่งค่ะ
เนาะเพราะว่าคนต่างชาติเนี่ยเขา มักจะเฟ้นหาอะไรที่มันเป็นแบบพื้นบ้านเป็นวัฒนธรรมแบบแท้ๆเลยนะครับก็ไปกันได้นะครับ
ค่ะ